สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวเข่งอีกแล้วกับบรรยากาศยามแลงพี่น้อง หลังจากที่สาวเข่งกินเลือดแปลงเป็ดแล้วเนาะก็ออกไปโพสต์คลิปอยู่หลัก35พี่น้อง ก็เลยได้มาม่าเผ็ดมากินเนาะพี่น้องก็บ่ได้กินแบบว่าเฮาบ่ได้กินค่ะดนแล้วแหละพี่น้องก็เลยคิดอยากเนาะก็เลยซื้อมากินซะพี่น้องห่อละ20,000พู้นแหละพี่น้องก็ถือว่าแพงเนาะ 30-40 บาทพู้นแหละสาวเข่งก็บ่แน่ใจตอนนี้เราก็ต้มอยู่พี่น้อง ต้มอยู่ตารางเนาะเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวนึ่งข้าวหว่างเที่ยงหั้นตอนกินข้าวอันตอนอ้ายกับป้ามาค่ะพี่น้องก็ข้าวยังเหลือหลายเนาะก็เลยบ่ได้นึ่งพี่น้องกินข้าวเย็นแล้วเนาะตอนนี้เราก็ต้มลงมาต้มอยู่ตารางซีมมันก็ตอนยังแข็งอยู่พี่น้องต้มอยู่ตารางบ่อนขายจ้ามพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่มีลูกค้าขลนก่อนเผ็ดคูณสองเดี๋ยวสาวเข่งสิให้เบิ่งเนาะบรรยากาศอยู่บ่อนสาวเข่งขายเครื่องพี่น้องแล้วก็กล้องเด้อพี่น้องเป็นนำกล้องสาวเข่งเด้อเนี่ยขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะที่กล้องบ่แจ้งบ่ชัดพี่น้องสาวเข่งก็บ่รู้สิปรับจั่งใดแหละพี่น้องเพราะมันเป็นอยู่บ่อนนี้อยู่บ่อนกล้องเลยหั้นนะพี่น้อง บรรยากาศหน้าร้านของเราปิ้งจ้ามก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องว้ายคือมีมดไต่หากะปิ้งแล้วหวังใดนี่ได้โมมาเบิ่งของมาม่าของเรา กินคนเดียวพี่น้องบ่รู้สิกินได้หรือบ่เดี๋ยวสาวเข่งสิใส่แจ่วมันหน่อยหนึ่งเนาะมีคนเฝ้ามอง <laughs> เราปิ้งก็ปิ้งใส่เตานี่แหละพี่น้องเพราะว่าเราบ่ได้มีอันปิ้งย่างอิหยังเนาะร้านเราก็เป็นแบบบ่ได้แม่นร้านซะนะพี่น้อง ไปเลาะบางมื้อบางมื้อก็บ่ได้เลาะเนาะเส้นมันค่อนข้างที่สิเหนียวเนาะเหนียวกว่ามาม่าปกติสาวเข่งคิดว่าเด้อพี่น้อง ก็เลยต้มโดนแหน่เอ้าบ่รู้สิกินได้หรือบ่ย้านเผ็ดนี่เราสิใส่แจ่วมันหน่อยหนึ่งเนาะโพสต์คลิปก็เอาไปโพสต์อยู่หลักสามพู้นใดพี่น้องเดี๋ยวนี้ค่ะ ไปโพสต์อยู่หน้าสาวไกลเมื่อวานนี้เนาะคลิปอันเรากินแกงหน่อไม้นั่นแหละพี่น้องสาวเข่งบ่แม่นว่าได้สาวเข่งโพสต์ตั้งแต่2 โมงพี่น้องรู้บ่คลิปแล้วจักโมงคลิปแล้ว5 โมงพี่น้องคือแบบตอนนั้นป๊าดแบบแทบสิบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยหั้นนะที่จริงอะมันควรได้แต่โดนแล้วพี่น้องแต่ว่ามันฮอดแบบว่าได้50แต่มันกลับไป10 20ซี้นะพี่น้องสาวเข่งเมื่อวานนี้คือแบบป๊าดอยากร้ายแรงกับปานนั้นพี่น้องเพราะว่าแบบมันสิแล้วแล้วมันกลับหั้นนะพี่น้องกลับเทื่อหนึ่งเนาะได้50แล้วบัดกลับหั้นนะก็เลยใช้เวลาโดนเพื่อสิไปมื้อนี้ค่ะก็เลยออกไปหลักสามพี่น้อง มันไกลอยู่แต่มันใช้เวลาแบบบ่โดนหั้นนะก็เลยออกไปหลักสามเนาะอยู่นาสาวไกลนี่มันโพสต์ได้แต่มันใช้ว่าง่ายๆก็หลายชั่วโมงหั้นนะพี่น้อง ก็เลยวันนี้ออกไปหลัก 3 แล้วก็ซื้อมาม่ามากินพี่น้องนี่เด้ คลิปนี้ก็น่าสิโพสต์ตอนเช้าพู้นแหละเนาะไปตลาดมื้ออื่น ต้มให้เส้นมันนุ่มๆซะก่อนเนาะ อย่าพาเบื่อกันเด้อพี่น้องถ้ากล้องสาวเข่งบ่แจ้งบ่ชัดก็ได้เนาะ มันเป็นนำโทรศัพท์พี่น้อง เส้นมาม่าหนึบๆคักอีหลี มีคนมานั่งเฝ้านำ <laughs> บรรยากาศ อยู่เรือน ยามแลงบ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องเลาะบ้านยามแลงเนาะเดี๋ยวจักมื้อก่อนพี่น้อง สาวเข่งสิพา FC ทุกๆคนเลาะหลิ้นอยู่แถวกลางบ้านเนาะพี่น้องแบบลงไปใต้หั้นแหละบ่อนหลิ้นเราก็บ่มีบ่อนใดดอก จักหน่อยเราก็สิปรุงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวต้มมันอันนั้นหลายมันสิอืด ว้าว ปากคือแบบซีดซีดที่จริงแล้วสาวเข่งทาลิปสติกอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่า กล้องมันขาวมันหมอกพี่น้องก็เลยแบบหน้าเราคือซีดตลอดเวลานี่แหละเนาะคือหน้าบ่มีสีสันอิหยังเลยนี่แหละ ที่จริงมันก็ปากก็แดงอยู่แต่ว่าเข้ากล้องแล้วมันเป็นขาว ซิมอีกก่อน สุกแล้วพี่น้อง เอาขึ้นไป ผสมกับอันนั้นก่อน ไป มาพี่น้อง สิเอาขึ้นไปเทิงพู้นแหละ มื้อนี้มาแบบลุคแบบ โซหน้าท้อง <laughs> กินอันนี้แล้วก็สิอาบน้ำนะพี่น้อง เราก็สิเอาขึ้นไปเลยเนาะนี่ หม้อของเราไป นี่พี่น้องพื้นเรือนเราก็สิเปื้อนๆหน่อยเด้อเนาะ เราต้มดน นี่ ป๊าดโต มาม่ามาม่า เบิ่งคือบ่หลายเนาะพี่น้องแต่ว่า คันมันเผ็ดแรงเราก็ กินบ่อยากเบิดได้พี่น้องเอ้ย ไว้ให้กิกกี้กินตัวนี้ เราสิมาผสมกันเลย กินบะหมี่นี่กี้ มีงากับสาหร่าย ถิ่มลงปอก เออสิใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง พอหยุดก่อน ใส่แล้วก็ อย่ามันเผ็ดแฮงหั้นนะ อือหือ บ่มีผักเนาะบ่ได้ซื้อผักสลัดพี่น้องผักสลัดเจ้าเข่งหวานก็บ่ทันไก่ เผ็ดคูณ2มันมีตัวคูณ3อีก ว่าสิใส่บ่หลายนะ ใส่ครึ่งซอง พี่น้องเอ้ย เป็นตาสิแสบปากแท้เนาะอันนี้ ไม่ถูกเฮากับไม่เสียบจามเนาะ ขออภัยนำ เฮาต้มดนบ่พี่น้อง มากินกันเลยพี่น้องวันนี้เนาะ มาพี่น้อง กินนำกันมื้อนี้บ่มีแนวตั้งเนาะ เบิ่งกล้องก็อย่าเหยียบดุหลายเด้อ ว้า มากินมาม่าเผ็ดนำกันเลย สีสันมันอาจสิบ่คักปานใดพี่น้องเพราะว่ากล้องหน้าคือว่าหั่นแหละมันหมอกเนาะ
เขาถือถัง เขาถือ
อือฮึ
อยาก
เบิ่งเจ้าซุนนี่ขอยอย่ามองอีกป๊าด เผ็ดกระเพาะเลย
กระเพาะ
แม่น อีกี้ก็กินเนาะ เผ็ดแฮง เอาติ๊บข้าวมานะ เอาติ๊บข้าวมา เด้อเด้อเด้อ เอามาติ๊บข้าวขอเผ็ดแห้งอะไร อือหือ ขอบใจเด้อ แซ่บลิ้น เผ็ด เผ็ดนะ อืม คันใส่น้ำตาลอีกจังหน่อยนี่แซ่บบีบมะนาวใส่น้ำตาล เผ็ด
เขากินแป้ง เขากิน แป้ง เขากินแป้ง ใส่เบอร์น้ำตาลอยู่
เผ็ดสุดยอดพี่น้องก็กินกับข้าว
ใส่ว่าเป็นน้ำตาลน้ำเกลือ
ไม่เคย น้ำตาก็ยังออก
กิน กิน
แซ่บบ่กี้ เผ็ด เผ็ดแบบเผ็ดสุดๆ
เอากินกระเทียม
เผ็ดคำใหญ่ๆ สิเบิดแล้ว เป็นแฮง เผ็ดกี้ กินบ่อ่ะ กิน <laughs> กินคำเดียวโอ้ยยันบัดอยู่อีก
ถ้าเล็กเห็นตันแบบมึงนัวใจน้ำตาลแล้วก็ เพชร
ตัวแบ่งเพิ่นบ่กินซ้ำ โอ้ แบ่งขึ้นมาจานเข้ามาให้กินหน่อย
กินอยู่คนเดียว
จะมาใส่กี่
ไม่ได้
เล็กสิเอายังกี้
เอาแล้ว แล้วก็ไปพุ่น เคยไปบ่เฮือนเขา
ตกเด้อ
พวกเขาไล่ตีเป็ด
รู้สึกว่าฟื้นตัวเองแฮงอ่ะเดี๋ยว ไปแล้ว กล้องข่อยสั่นเด็กกี้
ใช่
แล้วก็ไปเฮือนเขาเห็นเขาไล่
บอก
เบิดหมู่บ่
เฮ้ย กินบ่ พี่กินตัวนี้เจ้าค่ะ พี่เบิร์ดแล้วพี่น้อง
กินจังมันบ่ปากมุมบ่
หม้อเออ
โอเค
อืม
มันจะบอกเรา
ข้าวเบิดนะ ได้ติด
กินก็กิน พอคลิปแล้วอาบน้ำกับลงน้ำแห้ง
แล้วก็ไปเฮือนเขา
เบิด เพชร ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สักเพลงกับสิพอจบเพียงสำนี้เด้อพี่น้องตากำหน่วย
เลี้ยวหาผมดู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง สบายดี